สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับมวยปล้ำสุดมัน ออกมาคนแรกเลยครับผมอิจาดาคุนอฟครับผม ตอนต้นรายการนี่เข้าไปเคลียร์ใจกับเต้ยบุตเดสแล้วนะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยไอ้ที่
With eyes full of wrath and fury, here comes
กรรมการนับเร็วเนี่ย เขาไม่มีส่วน รู้เห็นอะไรเลยกับกรรมการ
Ilja Dragunov.
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าเต้ยบุตเดสนี่ก็ อ่ะ เหมือนจะไม่ติดใจนะแล้วก็มาเป็นคู่แท็กทีมให้กับเขาในวันนี้ฮะ ก็จะเจอกับบารอนโคบินนะแล้วก็จอชบริกนะ
Is a tag team match set for one fall.
ที่จะเจอกันในวันนี้
Introducing first, from Moscow, Russia,
และไอ้ กรรมการนี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครยังไงนะ
weighing in at 187 pounds,
อยู่ดีก็หายไปเลย
the NXT Champion,
แต่อีกจานี่ยืนยันว่า
Ilja
เขาไม่ได้จ้างแน่ๆฮะ
Dragunov.
ในการที่ชนะ
Absolutely unbridled aggression every time Dragunov competes.
ในครั้งนั้น เขาก็งงฮะเขาบอกว่าเขางงอยู่เหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีกรรมการนับเร็วอะแต่เขาทำให้ได้ฮะชนะแล้วก็คือชนะฮะ ให้เต้ยพุทธเดชนี่ลืมไปเอาครั้งนี้ให้รอดก่อนดีกว่า ต้องมาปั้มแท็กทีมกัน รอเปิดตัวสักครู่ฮะ ครับเราจะตัดไปเลยนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปฮะ
We are about to see something good.
ออกมาแล้วครับผมทางเต้ยบุตเดสนะวันนี้จะมาจับคู่กับอิจาดาคุนอฟฮะ ไม่รู้ว่ายังติดใจหรือ เปล่านะ
And his partner
แล้วเขาบอกว่า
from Bangkok, Thailand,
ไม่ติดใจ อะไรแล้วแต่ก็
weighing in at 241 pounds,
ไม่แน่ใจครับดูจากสีหน้าท่าทางก่อนวันนี้
Tank.
This is an individual with the smarts to know that their own ambitions are worth protecting. You won't find them wasting time glad-handing or building flimsy allegiances.
เดินมา แล้วผม
You also won't find them smiling or meeting up with friends for meals or getting any presents during the holidays.
แฟนๆ นี่เชียร์นะ เชียร์ให้ กระทืบอีจานะ ยังใส่รองเท้าแตะคู่เดิมอะ ไม่มีตังค์ไปเปลี่ยนหรือไงก็ไม่รู้ฮะ
A man who elevates his game every week. He is competing at his highest level yet.
อยู่บนเวทีด้วยกันนะ อาจจะเคลียร์ใจกันแล้วก็ได้ฮะ
Josh Briggs walking down to the ring, and boy, does he cast a long shadow.
มา ครับจอชบริกฮะ ออกมาก่อนฮะ
And from Bullhead City, Arizona, weighing in
สุดท้ายฮะ บารอนคอบินนะ
Taking control of his own destiny. This is the newly focused and some have said revitalized Baron Corbin.
A man who believes he's returned to his roots. So many successful Hall of Fame superstars originally started out in tag teams.
ครับ ตัดกลับมาตอนเริ่มแมตช์เลยฮะ อิจา ดากุนอฟเจอกับจอร์จบริกก่อนฮะ
Byron,
เอาละอิจา
think we might see the makings of a breakout performer here?
เข้าต่อยกันฮะ ทุบ
Oh, there's definitely a chance, Michael. But it's just as likely that we see a team take that next step toward greatness.
รวบจับมา พลิกมา clothesline โอ้ โห ลังกา เกลียว ไปเลย
That's the beauty of tag team wrestling.
ให้ลุกขึ้นมาฮะ
You get to see superstars mature in all sorts of different ways.
เตยบอกขอ
Hooked up
tag ได้ไหม
and
DDT!
จา DDT ไหมฮะ
Ilja Dragunov is just begging for a fight. Chop to the chest.
จานี่ตัวเล็กเห็นได้ชัดเลยนะสามคนนี้เทียบเนี่ย จาครับโดนต่อยไปทันที โดน จับยกขึ้นมาจาก
Draped across the top rope.
เชือกเส้นที่3โดนทุบลงไปครับ
Clubbing forearm.
โดนตบฮะ
He manages to escape it.
จอร์จฟิกครับต่อยต่อยฮะ
Caught with a punch.
จะมาไงครับ
Uh-oh.
อ๋ออีกจะพลิก กลับมาได้ต่อยต่อยฮะ
Dragunov is out of the way. Suplexes, slams, and bombs are all painful, but being slapped like that is humiliating.
ต่อย รัวๆโอ้ ยตบหน้าหงายฮะ เซอร์บอกขอ tag บ้างสิโอ้โห
You would know, Saxton.
อ้าวเวียง
Looking worse for wear.
เข้า มุมฮะจะ tag แล้วฮะแต่ยังไงฮะเอ้า
Oh!
What the world?
เอ้าเติมเทสไม่ tag ฮะโอ้โห
That's not good.
บอกยัง ติดใจกับครั้งที่แล้วอยู่ครั้งแล้วมึงจ้าง
This is going to turn into a 2-on-1 handicap affair, I believe.
แน่ๆไอ้กรรมการครั้งที่แล้วอ่ะอ้าว เตยเพรสกลับไปแล้วฮะ
Now effectively a handicap match.
โอ้ย บราคอนบินเข้ามาครับ clothesline อีกจาครับสู้คนเดียว แต่ยังกลับมาได้ครับ
Pulled back into the hip toss.
hip toss กลับมาได้
What an unexpected show of strength from that attack.
กระทืบบาราคอ บิน โอ้โหจะทิ้ง
Shifts it back onto him.
bomb ไม่ได้ฮะ บาราคอบินจับมาเวียง
Deep six by Corbin.
He thinks he has it.
กดเลยฮะ
Just kicks out.
โอ้โหยังไม่ได้ฮะ
That was a long two count there.
ตกที่นั่งลำบากแล้วฮะอิจารากุนอฟ บาราคอบินครับจับขึ้นมา เอ้า
Uh-oh.
เรียบร้อยเลยฮะ
Days. That's gotta be it.
นับครับ
2.
2เรียบร้อยเลยครับโอ้โหบา ราคอบิน
Such a long and hard-fought match.
กับจอสบริกฮะ
He earned that victory.
ชนะไปได้ฮะ
Here are your winners.
โอ้โห
The team of
คนดูนี่สะใจเลยฮะ
and Baron Corbin.
You have to be feeling absolutely gutted losing after going through a dispute like that.
อีกจา ราคุณออฟนะวันนี้ แพ้ นะ เตอร์เทเดสวันนี้ไม่ได้
Yes, Saxton, I can't imagine what that feels like right now.
ทำอะไรฮะไม่แท็กด้วย
You got to wonder if it's possible to get back on the horse after that.
I don't know what caused the issues between them earlier, but it looks like it carried over into the match.
มีต่อ แน่ๆครับผม เรื่องราวของเต้ยเทเดสกับอิกจาดาคุณออฟนี่น่าจะอีกยาวไกลครับผม รับชมต่อไป EP ต่อไปเลยครับผม